สวัสดีครับผมอยู่กับเราในช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้พักเที่ยงแล้วนะครับผม
พักเที่ยงแล้วค่ะ วันนี้ได้อาหารมีอะไรบ้าง
วันนี้มีอะไรนี่
แกงบักอึ
แกงฟักทองครับไหนไหน
แกงฟักทองใส่ไก่ค่ะวันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินแต่อร่อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะเห็นสีสันก็
ดูตะหมึกครับ
อร่อยแล้วค่ะ
ตะหมึกเตรียมจานเตรียมช้อนแล้วนะครับเยอะ
ใช่แล้วค่ะต้มยำปลาวานค่ะ
ปัจจุบัน
ช้อนไม่มีค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
อะไรคะ
วันนี้ไม่มีอะไร
วันนี้ไม่ได้แต่งตัวขาดเหมือนเดิมนะครับ
มาแล้วครับพี่ตะดัดของเราเดินทาง <laughs> จากทุ่งวังสตึกนะครับพี่น้อง
วันนี้ทำไมไม่ใส่เอ่อกางเกงขาดอีกครับ
โยนทิ้งไปแล้ว
เชื่อฟังเชื่อฟังจ้าด้วย
เยื่อฟางขาดนะครับผม ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ล้างจานอยู่ค่ะ
โอ้
ล่างถวยด้วยเดินรถดาวไปบึ้งบนรถ
ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดู
ตาจัดให้เลยหลวงตา
ก่อนนะ รถเต่าก่อนแท้
คุณตาสะพรคุณจะใส่กะละมังกินข้าวไหมคะ
นะฮะ
กะละมังก็มีนะคะกะละมังกินข้าว
ไม่หรอกครับกินกะละมังกินกะละมังถอนยากค่ะ
เยี่ย
ตอนมันยากหรอกค่ะ กระบะนี่จานคุณ
กระดัก
กะละมังกะละมังคุณตาสะพรกินข้าวค่ะกะละมัง
อะไรของตะดัดค่ะ
ดัดไหนครับดัดไหนครับ
ดัดทุ่งวังสตึกค่ะ
ดูครับการแต่งตัววันนี้แบบมาสไตล์ไทยบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ต้นต้น
อันนี้แหวนทองแท้หรือทองปลอมครับนี่
ไหน
นี่ครับนี่นี่
ของกลางของกลาง
เอ้าคือบนละเอียดหน้ามันจะได้
ฮะ เออ
พูด
น้ำมันเม็ดน้ำมันหมดแล้วนะ
ผู้เอินตา
วันนี้เพียงป่านะ แกงปลาวานใส่ปลาดุกนะ โอ้แกง แค่ตีนะคะ
เอาเลยล้างให้เอาไปเลย
ดูครับ ล้างเสร็จแล้วครับ
ล้างเองก็ได้ไง
กินนะ
ไปไป
โอ้วันนี้ตะหมึกมาเองครับจัดเองเลยนะครับ
ยอดเลย
ไง
ฮะ โอ้ถ้วยมัน
เราจะกินตีนกิน
เออเนี่ย ไง
ฮะ
สุดยอดเลยเราว่าให้คุณยายล้างถ้วยให้กินอีกแล้ว
อันนี้ก็หัว
บ่เป็นหยังได้ได้หมด บ่เป็นหยังถือสาหาท่วมดอกเรื่องมัน
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นดีกว่าครับ ตะหมึกมาเองนะครับ ล้างเองนะพูดผิด อันนี้หลังทำงานเสร็จใช่ไหมครับคุณตาหมึก
หลังจากทำงานเสร็จแล้วยังนำผู้อะไรเนาะ
น้ำท่ออุดตันบ่วะ
มันพับบ่มันพับบ่วะ
บ่มีหมองตันบ่
ยันสายพับ
แม่นแล้วจ้า
เป็นไง
ฮะ
เราทอดพี่เนี่ยผมได้กินดามันบด
โอ้โห ทรพีมีคนกินด้ามหมดนะครับผม เออทรพีทรพีเขาบอกโอ้ตาสมพรก็พาตาเรียกหมัวไป พาตาเรียกหมัวไป
อาทิตย์มันก็ไปล่างให้พวกเขาล่างให้กินบาปตา
เย้บ่บะหยังเดี๋ยวเอาเอาเลย
นี่บาปดีตัว
บาปอี
ดูครับ อันนี้กัดฟันทำนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมไปตรงฟันนะครับ
เอาได้กิน
โอ้ผมล้างเองเลย ต้นอะไร
ฮะ
ต้น
เอาแต่ละมีไปก่อน
ต้นละพี่
เยอะ
ต้นละพี่
ทรพีเนาะโอ้ เรียกผิดนะครับตาสมพรพาเรียกผิดนะครับ
ตีต้ามันตะบนกีกินตีน
ไหน โห อันนี้ใช้ช้อนครับ ตาสมพร โอ้โห ช้อนใหญ่มากเลยครับนี่
เราสมพรก็ชอบแบบนี้น่ะ
ชอบใหญ่ๆนะครับ
ให้ดูครับพี่น้องนี่คือตีน
โอ้โห
เอาซ่อนเลย
ต่อแถวกินข้าวครับ ต่อแถวกินข้าว
ไงซ่อนไว้เลย
ดูครับดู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  วันนี้หลังทำงานเสร็จนะครับ
อร่อยไหมคะพี่ต้า
ไม่รู้ครับยังไม่ได้กินเลยครับ
ถามว่าอะไรคะไม่ได้ถาม
เออ
อะไรคะ
ยังมีข้าวนะครับผม ข้าวข้าวสดๆร้อน
ย่ากินข้าว
กำลังอร่อยเลย
ๆดูแต่ละคนครับดูแต่ละคน
เจ็บ น้องเรียน เรียน ก็ครูอ่อน
ว้าว
บวมแล้วนะเราน่ะ โอ้ แห้งเกิน
ดูครับนี่ขาขาควายกินข้าวเลยใช่ไหมครับ
แล้วแล้วตัวแล้วแล้วนี่นี่เอาไปน้ำจิ้มแม่
เอาเอามามาพี่
ขอไปคู่เนี่ยป่ะ
กันคุณกันคุณ
ดูครับดู เราจะกินให้ดูนะครับ
พวกไปหากินเลยสองใน
อือหือ
เมียไปเที่ยวเมียสิไปเลย
อร่อยมากเลยครับ หาย
เอาส่งไปให้คุณ เอาไปส่งไปให้ครูอ่อนแล้ว
ไปมา
ถือไปพ่อถือไป
อยู่ในบางละมุง อยู่น้ำคือ
อายุนั้นสี่ปีอยู่
มาจากไหนครับ อุ๊ยแสงหายปะ
ได้ใช่ได้ตัวใหญ่ ตอบอ่ะจอย
พาเมียไปเที่ยวครับ ฮันนีมูนฮันนีมูนนี่ดูสภาพรถครับผม
เดี๋ยวจะไปรีวิวรถก่อนนะครับ รถเข้าเมืองนะครับ รถของควันจ่อยนะครับ สนิมขึ้นครับ ดูข้างในครับ โอ้โห นี่เป็นรถเข้าเมืองนะครับผมควันจ่อย
คือแต่มันเปลือง
เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ดูไม่ดี ไม่
เดี๋ยวยังมากินได้ไหม
ปลาทอด ปลาสด
โอ้ดูมันเกลียว
ใส่มากินน้ำแน่
ดูนะครับปลาทอดนะครับปลาทอด
มาผมมา
ปลาอะไรครับนี่คุณตาสมพรครับ
ใส่รูมาเลย
โลมา
ครับครับหน่อย
อันนี้เป็นปลาโลมาตัวเล็กนะครับ
ปลาขาวหน่อยงอหน้าต้นทิพย์เลย เนี่ย
ขำๆนะครับขำๆนี่เป็นปลาโลมาเล็กนะครับ
โอ้แล้วโอ้ย ดูว่ามัน โอ้จะมันกระบวนเนาะ
ตาสมพรบอกว่ามันเป็นปลาโลมาตัวเล็กครับ นะครับลองเอามาดู
อันนี้ปลาอะไร
มาแต่บ้าน
โอ้
โอ้โหปลาโลมาตัวเล็กนะครับ
อันนี้ปลาฉลามตัวใหญ่ค่ะ
ปลาฉลามก็มา
อันนี้
ก็ใส่โม่งกัน
อันนี้ปลาอะไร
นี่น่ากินคนเดียวนี่
อันนี้เป็นปลา อันนี้เป็นปลา
ปลาสลิดปลาสลิด
ไม่ใช่ปลาอะไรนะ
ปลากระดี
ปลากระดีปลากระดี
ปลากระดีนะครับ โอ้โห
ทอดบน
ตอนนี้กำลังพักผ่อนกินอยู่นะครับ มันสุกไหมครับนี่
ทอดบนนี่ฮะปลา ต้องใส่บริทอดได้ไงเอาตัวพิษมาให้เราเลย
<laughs> สงสัยไม่ได้ทอดแต่มึกได้ทอดมันดิปลาตัวนี้ ได้ทอดไหมตาสมพรบอกว่าปลาดิว่าไม่กันกินบ่
ว่างยาแล้วเด้อเพิ่น
วางยา โอ้ โอ้ดูบาบานนะครับ เฮ้ยตกใจหมด
ทอดแล้วไหมกินอิ่มแล้วมานั่งตากแดด
บอกใจมันไม่ได้สุกบ่ครับ
ฮะ
มันได้สุกไหมครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกบ่ เราไปดูทองเพชรต่อนะครับ ขออภัยนะครับผม โอ้ นี่ครับมาเจอทองเพชรแล้วนะครับ อ่า เอาไปเสียงก่อนเสียง เสียงก่อนเสียงเสียง เสียงก่อนเสียง เสียง อันนี้เสียงหายหมดแล้วนะครับ เสียงหายหมดเหรอ เออเออเออ ไม่ครับทีมครับเจอลำพูนใกล้แต่ลำพูนนี่ไม่ทำนะครับผม ที่เก่าที่เดิม เสียงก่อนเสียง เสียง เสียงก่อนอย่าเป่าโอ้ เป่าอย่างเดียวเลยครับ อ่ะอ่ะนั่น สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง พาทเพื่อนของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ